สุขสันต์เดือนวันแม่ มี plan พาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนหรือยังคะ ต้องมาที่นี่เลยศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสนดาว ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่คือครบมากทั้งได้ปฏิบัติธรรม และได้เข้าถึงความสุขภายใน ฟินเพราะบรรยากาศธรรมชาติ สงบสุข อบอวลไปด้วยพลังงานดีๆ นี่ก็ยืดเส้นแล้วก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิกัน ไม่ว่าจะเด็กเล็กก็มาได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาดี นี่ปามาฉันมาที่ภูแสนดาวครั้งแรก มาถึงพวกเราก็มาช่วยกันทำความสะอาด รถยนต์ก็เดินทางสะดวก บรรยากาศสบายๆท่ามกลางธรรมชาติทะเลหมอกยามดึกก็มี ดูแลทุกระดับประทับใจแก๊งกัลยาณมิตรของเราอาหารการกินที่นี่ก็เป็นวีแกนจัดเต็ม แถมที่นี่มีการรักษานวดจากแพทย์แผนไทยทำให้กายใจของเราคือดี อะไรที่ไม่เคยได้เจอก็ต้องมาเจอที่นี่เลยภูแสนดาว ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งปฏิบัติธรรม ใครกังวลเรื่องลูกเล็กไม่ต้องกังวลเลยจริงๆ ที่นี่มาได้แน่นอน ไม่มีใครว่า เพราะว่าบรรยากาศขนาดนี้เธอควรมากๆที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ พาคนที่เรารักมาเข้าถึงความสุขภายในมายืดเส้น มาออกกำลังกาย มาดูแลตัวเองมาโอบกอดตัวเองบ้างอะเธอ เนี่ยอย่างครอบครัวพี่ติ๊กก็มาจากฉะเชิงเทรากัน 4 คนเลย ครอบครัวพี่เก๋ก็มากับดาเนี่ยกัน 6 คนเลย ทุกคนล้วนแต่พาคนที่ตัวเองรักมาที่นี่กันเต็มไปหมด มีเนื้อนาบุญ มากราบนมัสการครูบาสมยศ มารับพรถวายภัตตาหารรับพลังงานดีๆ นี่ทุกคนลีดาลันลามีความสุข อาหารการกินแม้จะเป็นวีแกนแต่แบบจัดเต็มอร่อยมากโดยเชฟพี่เจของเรา เกลี้ยงชามจ้าหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่กุฏิศักดิ์สิทธิ์กันต่อ นี่คือพระสถูปของพระธุดงค์ที่ท่านนั่งปกปักรักษารอยพระพุทธบาทที่ถูกซ่อนอยู่ตรงนี้ ใครมานั่งสมาธิบอกเลยว่าสงบมาก เพราะว่ามีของศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาท ดวงแก้ว พลังงานดีจริงๆ เราเดินขึ้นไปยืดเส้นกันแล้ว ได้ชมวิวแบบ 360 องศาแบบนี้เลย เห็น 3 จังหวัดทั้งโคราชสระบุรีลพบุรี ฟินสุดๆ บอกไม่ถูกอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อ จัดปฏิบัติธรรมทุกเดือน พาคนที่คุณรักมาเข้าถึงธรรมมาเที่ยวกันนะคะ ใครสนใจอยากจะมาปฏิบัติธรรม ทักหาวันเดอร์ดาสตอรี่ได้เลยนะคะ ลงทะเบียนง่ายมากแค่ร่วมบุญกับศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือขอทุนการศึกษากับดาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักที่ inbox ของดาได้เลยนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะสาธุ